สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับผู้บริหารระดับสูงของบางองค์กรมาคุยกันสักเล็กน้อยนะครับ คือหลายองค์กรเนี่ยประเด็นปัญหาของทางบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยสาเหตุมักจะจริงๆมันมีหลายสาเหตุนะครับ บางองค์กรเนี่ยสาเหตุหลักนี่มาจากผู้บริหารระดับสูงจริงๆนะฮะที่อาจจะไม่เคลียร์หรือไม่มีความชัดเจนในหลายๆเรื่อง บางองค์กรนี่ผู้บริหารระดับสูงถือเป็น คือจริงๆเราว่า โดยหลักการนะฮะผู้บริหารระดับสูงเองจะต้องถือเป็นกำลังสำคัญ เป็นผู้กำหนดทิศทางนโยบาย เป็นผู้ที่จะต้องเป็น people manager ตัวจริงที่จะต้องบริหารพนักงานให้ได้ทั้งงานทั้งคนนะครับทั้งอนาคต คือเป็นเหมือนเสมือนหนึ่ง leader ขององค์กรนะครับ ดังนั้นองค์กรไหนที่มีผู้บริหารระดับสูงที่มีความเก่งกาจสามารถมองเห็นอนาคตนำพาได้ทั้งงานทั้งคนเนี่ยผมถือว่าองค์กรนั้นโชคดีมากนะครับที่มีเสาหลักที่มีความมั่นคงแล้วก็สามารถจะทำให้ทุกคนเนี่ยเดินตามไปได้ที่สำคัญพนักงานหลายคนนะฮะจะมองว่าโอ้อยู่ที่นี่แล้วมันสบายใจมันมีความมั่นคงอนาคตในการทำงานกับผู้บริหารคนนี้น่าจะรุ่งโรจน์ไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับแต่อย่างไรก็ดีในทางตรงกันข้ามครับก็จะมีผู้บริหารบางองค์กรที่บางครั้งเนี่ย ผมเองหรือแม้กระทั่งทีมงานหลายๆคนที่อยู่ใน HR เองก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะเขาขึ้นมาเป็นผู้บริหารขององค์กรได้ยังไง ลองดูไหมฮะว่ามีประเด็นอะไรบ้างที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะมีผู้บริหารระดับสูงบางองค์กรที่เป็นแบบนี้ แต่อาจจะไม่ใช่องค์กรเดียวนะฮะมาปนๆกันอันแรกเลยก็คือผู้บริหารระดับสูงที่ไม่เคยรู้ว่าเป้าหมายองค์กรที่ตนบริหารนั้นคืออะไร อันนี้ยากมันค่อนข้างจะลำบากสำหรับคนที่อยู่ under ผู้บริหารระดับสูงเหมือนกันนะฮะผู้บริหารคนนี้จะไม่เคยรู้เลยนะครับว่าวิสัยทัศน์พันธกิจองค์กรที่ตัวเองบริหารอยู่มันคืออะไรไม่สนใจที่อยากจะรู้ด้วยนะฮะยิ่งไปกว่านั้นยังไม่เคยรู้เลยว่าเป้าหมายในการธุรกิจของบริษัทแต่ละปีมันคืออะไรบ้างจะต้องบรรลุอะไรถ้าเป็นแบบนี้มันก็อดสงสัยไม่ได้นะครับว่าพนักงานเองจะให้ความเชื่อถือต่อผู้บริหารคนนี้ได้ยังไงผู้ฟังหลายคนสงสัยว่ามีด้วยเหรอผู้บริหารแบบนี้ต้องตอบว่ามีจริงๆนะฮะแต่เพียงแต่มันไม่อาจจะไม่เยอะเท่ากับที่เราเห็นนะผู้บริหารระดับสูงส่วนใหญ่นี่เป็นคนเก่งอยู่แล้วอ่ะแต่บางองค์กรเนี่ยคนคนนี้อาจจะถูกแต่งตั้งถูกโยกย้ายถูกขึ้นมาด้วยอาจจะเป็นเรื่องการเมืองในองค์กรเรื่องอิทธิพลอะไรบางอย่างซึ่งพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็กอบโกยสิฮะไม่ค่อยที่จะดูสนใจเป้าหมายของบริษัทอนาคตอะไรเวลาถามว่าเป้าหมายเอาไงผู้บริหารก็จะถามกลับลงมาเอาคุณเอาไงก็เอางั้นแหละอย่างเงี้ยผมก็เคยเจอมากับตัวนะครับเพียงแต่ขออนุญาตไม่บอกว่าเป็นองค์กรแบบไหนแล้วกันนะครับเคสที่2ไม่เคยรู้นะฮะว่าโครงสร้างขององค์กรที่ตนบริหารอยู่หน้าตาเป็นยังไง ถามว่าใครมีใครเป็นผู้ใต้บัญชาบ้างครับมี under แบบไหนผู้บริหารบางคนนี่ตอบไม่ได้เลยนะฮะว่าเอ๊ะเนอะแล้วลูกน้องผมคือใครบ้างล่ะที่ขึ้นตรงใครที่ขึ้นเบี้ยวๆไม่ตรงเป็นใครบ้างแล้วเวลาผังองค์กรจะดีไซน์แบบไหนเป็นอย่างไรไม่รู้เลยต้องหันไปถามใครหันไปถาม HR ว่าอ้าวตกลงคุณให้ข้อมูลเขาไปยังผังองค์กรของเราอะผมจำไม่ได้มันเป็นยังไงผมก็งงนะว่าเป็นผู้บริหารระดับสูงซึ่งดูแลองค์กรแต่กลับไม่รู้ว่าผังองค์กรของตัวเองที่ตนเองกำลังบริหารอยู่เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงอันนี้คือเคสที่2นะครับเคสที่3อันนี้อาจจะเกิดขึ้นบ้างแต่ว่ามันคงเป็นที่ตัวผู้บริหารบางส่วนด้วยเหมือนกันก็คือจำชื่อพนักงานที่อยู่ under ตัวเองไม่ได้เคสนี้มันค่อนข้างจะมีผลกับ motivation หรือว่าเรื่องของการแรงจูงใจของพนักงานความรู้สึกว่าตัวเองได้รับการยอมรับจากผู้บริหารนะครับคือต้องยอมรับนะฮะว่าบางคนนี่จำลูกน้องตัวเองไม่ได้จริงๆเคยเจอมาเนี่ยหลายคนที่เป็นลูกน้องลูกพี่กันเกือบจะ10ปีนะฮะยังเรียกชื่อผิดอยู่เลยนะฮะบางคนก็เรียกชื่อแบบหลุดไปอีกคนนึงไปเลยชื่อจริงชื่อนี้แต่ไปเรียกอีกชื่อนึงโดยที่ลูกน้องเองก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าอันนั้นไม่ใช่ชื่อผมครับ <laughs> ก็คุยกันไปรู้เรื่องได้ไงก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยพอถึงเวลานี้ลองถามลูกน้องดูสิฮะว่าคุณรู้สึกยังไงที่ผู้บริหารระดับสูงหรือว่าเจ้านายคุณที่ดูแลคุณโดยตรงเนี่ยจำชื่อคุณไม่ได้สักทีอ่ะผ่านไปตั้ง 4-5 ปีแล้วยังเรียกผิดอยู่เลยเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเหมือนนายไม่ใส่ใจเนาะทั้งๆที่เราเองก็ทำงานด้วยกันประชุมด้วยกันนะเรียกครั้งหนึ่งเรียกอีกชื่อหนึ่งพอเจออีกประชุมหนึ่งกลายเป็นเรียกอีกชื่อหนึ่งแบบเนี้ยมันเหมือนกับเอ๊ะหรือบางทีพนักงานเองก็สงสัยว่าหรือผู้บริหารเองอาจจะมีประเด็นในเรื่องของความจำหรือเปล่านะครับแต่อย่างไรก็ดีนะฮะในทางที่เราบริหารจัดการเนี่ยผมว่าหัวหน้าที่ขึ้นตรงแล้วก็มีลูกน้องที่ขึ้นตรงอะครับควรจะจำลูกน้องตัวเองได้นะอย่างน้อยถ้าชื่อจริงจำไม่ได้ชื่อเล่นก็น่าจะจำได้อะเพราะว่าเราคุ้นเคยกันด้วยการเรียกชื่อเล่นกันอยู่แล้วดังนั้นการจำชื่อลูกน้องการจำชื่อพนักงานให้ได้มากที่สุดเนี่ยผมว่าเนี่ยคือสิ่งที่เป็นหัวใจเลยนะครับลูกน้องเองพนักงานเองอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหเจอกันครั้งเดียวนายยังจำเราได้อยู่เลยอะผ่านไปตั้ง 2-3 เดือนแล้วเขายังจำชื่อเราได้อยู่ความรู้สึกพนักงานจะโอเคมากเลยนะแฮปปี้มากๆมีตัวอย่างอยู่อันหนึ่งบริษัทหนึ่งที่เป็นรุ่นพี่อะครับเคยเข้าไปช่วยเป็นที่ปรึกษาเนี่ยเชื่อไหมครับว่า HR Manager รุ่นพี่ผมคนเนี้ยจำชื่อพนักงานทุกคนในโรงงานได้หมดเลยมีประมาณ200กว่าคนเกือบ300คนเขาเรียกชื่อได้ถูกหมดเลยนะอาจจะเป็นลักษณะเป็นชื่อเล่นนะครับก็เรียกได้หมดเจอกันทักทายอ้าวคนนู้นชื่อคนนี้จำได้แม่นมากถามว่าพนักงานรู้สึกยังไงเวลาผมเข้าไปนี่พนักงานรู้สึกแฮปปี้มากที่เวลาผู้จัดการฝ่ายบุคคลเดินมาเยี่ยมเยียนรายการผลิตนะเขาก็จะทักทายชื่อพนักงานได้หมดจริงๆนะครับลงไปถึงระดับล่างเลยอ่ะซึ่งมันทำให้บรรยากาศในการทำงานร่วมกันอ่ะ มันติด เลขบวกมากขึ้นอ่ะแทนที่จะติดลบนะกับ HR อันนี้ก็อยากฝากไว้ว่าผู้บริหารระดับสูงก็อย่าลืมจำชื่อพนักงานที่เป็นลูกน้องของตัวเองด้วยนะครับตัวประเด็นถัดมาที่มักจะเป็นปัญหาคือผู้บริหารระดับสูงพูดจาไม่รู้เรื่องคำว่าพูดจาไม่รู้เรื่องก็คือเวลาคุยกับลูกน้องหรือคุยกับพนักงานเนี่ยมักจะคุยแบบไม่ค่อยมีประเด็นน่ะจับประเด็นไม่ค่อยได้ว่าตกลงนายเขาต้องการจะบอกอะไรคิดอะไรก็พูดแบบนั้นหรือบางทีคิดอีกอย่างนึงแต่พูดอีกแบบนึงหรือถามประเด็นผู้บริหารด้วยคำถามนึงแต่ได้คำตอบมาอีกแบบนึงหรือบางครั้งเคยได้ยินไหมฮะเวลาผู้บริหารให้โอวาทพนักงานอาจจะเป็นวันเกิดวันปีใหม่พอพูดไปสักพักนึงผ่านไปสัก5นาทีพนักงานเริ่มมองตากันละมองหน้ากันแล้วว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรกันยังไม่รู้เรื่องเลยว่าประเด็นอยู่ตรงไหนบางทีพนักงานก็เอาสิ่งที่นายผู้บริหารพูดมันนินทากันต่อเยอะแยะก็มีนะครับเคสแบบนี้มันเหมือนการสร้างความไม่น่าเชื่อถือให้เกิดขึ้นเหมือนกันเคสนี้ก็คงต้องมีการพัฒนาบุคลิกภาพพัฒนาวิธีการพูดจาให้มันถูกต้องตรงตามประเด็นจะสื่อพูดเรื่องยากให้มันเป็นเรื่องง่ายประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือประเด็นหลักๆเลยที่ผู้บริหารมักจะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งที่เจอบ้างก็คือเป็นผู้บริหารที่ถูกลูกน้องจูง ถูกลูกน้องจูงไปทางนึงจูงมาอีกทางนึงคือผู้บริหารแบบนี้จะมีลักษณะที่เชื่อถือลูกน้องคนสนิทมากเพราะคิดว่าลูกน้องคนนี้คงจะไม่หักหลังเราคงจะให้ความช่วยเหลือเราอย่างดีแต่บางครั้งเราก็หารู้ไม่นะครับว่าลูกน้องบางคนเป็นประเภทที่ว่านายพูดยังไงก็ได้จูงยังไงก็ได้ก็เริ่มที่จะหลอกเอาผลประโยชน์บางอย่างบางคนมีอีกฝ่ายหนึ่งมาพูดถึง ประเด็นปัญหาเวลาไปคุยกับนายก็บิดประเด็นซะจนกระทั่งกลายเป็นว่าเอาความดีเข้าตัวเองเอาความชั่วไปใส่คนอื่นลูกน้องก็จูงไปเรื่อยเลยโดยที่นายเองก็ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะไม่เคยเช็คข้อเท็จจริงเวลามีลูกน้องเพชรทูลยังไงก็เชื่อถือคำเพชรทูลแบบนั้นไปจนกระทั่งมันเกิดปัญหาตามมาแบบค่อนข้างใหญ่ หลายครั้งเนี่ยพนักงานลาออกไปปล่อยให้นายต้องรับผิดชอบกับผลการกระทำบางอย่างก็มีเยอะนะครับเคสพวกนี้เราคงต้องระมัดระวังดังนั้นผู้บริหารประเภทที่มีปัญหาที่ผมกล่าวมาข้างต้นเนี่ยผมว่าถ้าเรามีวิธีการพัฒนามีเกณฑ์ในการที่จะ develop เขาพัฒนาเขานะฮะกรูมบางอย่างเพื่อจะสร้างระบบสร้างเรื่องของ leadership ให้มันอยู่ติดตัวผู้บริหารก่อนที่จะขยับตัวเขาขึ้นไปก่อนที่จะเลื่อนตำแหน่งเขาขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น career path succession plan เนี่ยถ้าเราทำอย่างเป็นระบบนะครับประเด็นปัญหาที่เราพูดกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยผมว่ามันจะเกิดน้อยหรือบางทีอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะฮะ ดังนั้นถ้าองค์กรไหนติดประเด็นพวกนี้เราคงต้องไปหาแนวทางในการทำเรื่องของ leadership development ก่อนที่จะดันเขาหรือพัฒนาโทษก่อนที่จะดันเขาหรือเลื่อนตำแหน่งเขาขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูงมันก็จะช่วยลดประเด็นปัญหาเหล่านี้ลงไปได้นะครับฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ